ครับตอนนี้ก็อยู่กับFA Game แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในโหมด เราอยู่กันใน map Doors Super Hard Mode นะครับ ก็วันนี้ผมจะพยายามเล่นให้ถึง 100 ห้องที่แป๊บนึงนะผ่อนเสียงเกมก่อน ห้องที่ 100 100สักประมาณ 100 ให้ได้นะครับ ไม่ก็ 50 นะ วันนี้ผมจะไม่ปิดคลิปจนกว่าเราจะไปถึงห้องที่ 50 นะครับ เล่นยาวๆไม่ตัด และถ้าทุกคนสงสัยว่าผมแต่งตัวอะไร ใช่ครับ นี่คือ The Trickster จาก Dead by Daylight ซึ่งมันมีคนทำชุดผมก็เลยจัดการซื้อมา 5 Robux เท่ไหม โอเค เท่ไม่เท่ไม่รู้ไปกันเลย ไปด้วยกันเลยกับ Super Hard Mode เน็ตผมกากนะครับ ก็อาจจะอันนี้ด้วยนะ เราจะไปในประตูนี้ โอเค คือผมไปประตูฝั่งตรงข้ามแล้วนะ ที่มันไป 1 คนอะแต่มันไปไม่ได้นะครับ โอเค จะได้ยินเสียงกูพากไหมเนี่ย โอ้เชิด ไอคลิป reaction อะมันแบบ ได้ยินเสียงกูพากน้อยมากเลย มันก็เลยมีคนดูน้อย เดี๋ยวผมจะพยายามไปทำ reaction แบบ ตอนนี้ผมเปลี่ยนใช้หูฟังแบบไร้สายหูแมวแล้วนะครับ ก็นี่แหละ ตอนที่ผมอัดคลิปผมไม่ได้ใช้หูฟังเลย เพราะตอนนั้นหูฟังยังไม่มาส่ง ตอนนี้หูฟังก็มาส่งแล้วก็สามารถอัดคลิปแบบพากย์ได้แล้วนะครับ เพราะผมจะได้ยินเสียงเกม และก็จะได้ยินเสียงตัวเองพากย์ไปพร้อมกัน ทุกคนก็ได้ยินเสียงเกมได้ยินเสียงผมพากย์ด้วย โอเค โหมด Doors Super Hard Mode ผมไปดูมานิดหน่อยนะ ผมไปดู พี่พลอัลบันบอล โอเว่นคิงดอม แล้วก็ไปดู โมโนโนเกะนะครับ ช่องโมโนโนเกะใช่ปะ ชื่อช่องชื่ออะไรไม่รู้ครับ แต่เห็นพี่เขาเรียกว่าโมโนโนเกะ โอเค เดี๋ยวถ้ามันไม่โหลดเดี๋ยวผมจะพยายามเข้าใหม่แล้วกัน เอาล่ะ ผมรีเกมเข้ามาใหม่นะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันเข้าไม่ได้นะครับ บั๊ก ผมจะลองเข้าไปประตู นี้ดู ทุกคนอาจจะเห็นอันไอ achievement ผมแล้ว ผมเป็น achievement ทองนะครับ เป็นให้ติป ไม่ ไม่ อย่าเพิ่ง no กูป๊อตกูจะไปกับเพื่อน กูไม่ไปคนเดียว กูป๊อต อ้าวชิบหายแล้ว บั๊กอีกแล้ว เกมบั๊กขยันบั๊กเหลือเกิน เอากูออกไปก่อน เฮ้ย เอาเนาะ มีใครจะมาแบกไหม ถ้าไม่แบกผมไปคนเดียวเด้อ อ้าวเพลงขึ้น เพลงเพิ่งขึ้นเลยนะประเด็น มาได้ไหม เอ๊มา เอ๊มีเพื่อนแบกแล้ว โอเค เรามาลุ้นกันว่ามันจะโหลดเข้าห้องได้ไหม โอเค โหลดเข้าห้องได้ละ และทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะ เพราะว่าแบบประเทศไทยมันร้อนแล้วเนาะ ผมไม่ได้เปิดแอร์ โอ้ เสียง หูจะแตก คือผมได้ข่าวว่าต้องซื้อ lockpick ใช่ไหมที่สะเดาะคอกุญแจกับ ไอ้ไฟฉายใช่ไหม ไฟแช็ก เราซื้อไฟแช็กดีกว่า แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นกล้องใช่ไหม โอเค เราจะไปเล่นกันเลย นี่ผมรู้แล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ผมไม่กดหรอก <laughs> ผมรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมกดกุญแจนั้น เอ้า แล้วมันขึ้นมาตั้งแต่ต้นเกมเหรอไอตัวนี้ เหมือนจะมีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะ แถวๆนี้แหละ ถ้าผมไปดูเข้ามา นี่ไง ได้มาแล้วเพื่อน ผมได้กุญแจมาแล้ว กูได้กุญแจมาแล้ว เอ้ย สวัสดีเพื่อน ชาวแคนาดาเหรอ ผมเห็น เอ้ย โอ้โห โอ้ กูลื่นกล้วย เย็ดแม่ โอ้โห ลื่นกล้วยอีกแล้ว อะไร อย่าพึ่ง โอ้ มาอะไรตอนนี้เนี่ย ไอเด็กตะไลไฟลุกกูอัดคลิปอยู่ อย่าปิด กูอัดคลิปอยู่ ไปใกล้ๆ กูลื่นกล้วยอีกแล้ว แล้วผมไม่เห็นกล้วยเลยนะ กล้วยมันไม่โหลดอะ กล้วยมันบดเฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไอเจฟ the killer เช็ดเข้โอ้ go sleep โอ้ แล้วกูลื่นกล้วย อะไร go sleep อะไรอะ เอา กูลื่นกล้วยอีกแล้ว มึงโหลดกล้วยให้กูเถอะนะ กูขอร้องละ โอ้ แล้วประตู number ประตูจะหาย โอ้เชิดเฮ้ย อันนี้มีเสียงไหม เฮ้ย แต่ผมเห็นห้อง <laughs> กูเห็น บักช่วยกูไว้ เพราะฉะนั้นผมจะไปห้องข้างล่าง นี่ไง เฮ้ย เอา เจ็บ ใช่เจ็บไหม เอาไม่ใช่เจ็บ แต่กูลื่นกล้วย กูลื่นกล้วย กูลื่นกล้วย แอบสิวะ เฮ้ย เดินมาชิดตัว หลวงพ่อเดินมาชิดตัวกู กูนึกว่า อันนั้นมา หายละ ขึ้นอีกละ ฮะ เอ๊ะ ต้องสับสวิตช์สินะ ผมจะพยายามไม่เก็บตังค์เยอะ แล้วตอนนี้กูต้องการพลาสเตอร์ โอ้ ถ้าเจอตังค์ก็ต้องเก็บแล้วแหละ เพื่อนที่เหลือโดนเจฟแทงหมดเลยเหรอ เฮ้ยเพื่อน เจอแล้ว เจอแล้ว เจอสวิตช์แล้ว มา เจอแล้ว เจอสวิตช์แล้ว เจอสวิตช์แล้ว มา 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 ไปกัน ไปกัน โอเค ไปเลย ไปเลยครับหลวงพ่อ หลวงพ่อนำเลย นี่กล้วยมันไม่ generate อะ ผมมองไม่เห็นกล้วยอะ ต้องห้ามเดินแบบหยุ่มๆละ เดี๋ยว โอ้ เอา โอเค นึกว่ามีประตู เฮ้ย เฮ้ย กูจะตายเพราะกล้วยแล้ว ตาย กูจะตายเพราะกล้วยแล้วโอ้ยเดี๋ยว ไฟพริบไฟพริบไฟพริบ ผมจะตายเพราะกล้วยแล้วทุกคน เพื่อน มาหน่อยไหม หูซ้ายไปหูขวา อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรทุกคนเห็นเหมือนผมไหม โอ้โหแล้ว เออกูจะตายแล้ว โอ้แล้วเสือกเป็นห้องมืดอีกเอาเข้าไป โอ้แล้วกูลื่นกล้วยอีกแล้วกูจะตายเพราะกล้วยแล้ว เก็บตังค์แล้วไอ้นั่นแม่งโผล่มาอีก เนี่ยกูไม่สน กูต้องเกิดเอ้ยเกาะ เดี๋ยว สควิตสควิตสควิต โอเคแล้วกุญแจ โอ้ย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  โอ้ไม่ดอกพาสเตอร์ไม่สควีตอีกละ นี่กูไปในห้องสว่างแล้วเนี่ย แล้วเงิน แล้วเกาะมันมาอีกแล้วไง โอ้ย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  นี่กูต้องก้มหน้าทุกครั้งที่เดินเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ห้อง16ใช่ไหม ไม่ได้แดกกันหรอก กูเลื่อนกล้วยอีกแล้ว โอ้กูลื่นกล้วยอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดมันไปไม่ได้กูต้องไปไหนอะ มันต้องมีนี่ไง เอ้า สรุปมันเลื่อนลงเหรอ อย่าโอ้ย เฮ้ยกูจะตายเพราะกล้วยแล้ว เข้าไปไปเข้าไปไป สวย ผมตาย กูเลื่อนกล้วยรอบนี้กูตายแน่นอน <laughs> โอ้โหกูเสียวกล้วยแล้ว กล้วยมันไม่ generate กล้วยมันไม่ generate แล้วเขาบอกว่ามีสิทธิ์พบกล้วยทุกครั้งเลยนะประเด็น แล้วนั่นอะไร เอ๊ะเดี๋ยวนะ คือเด็กผมกากจนมาเห็นภาพแล้วอะ เออเว้ยแปลกดี เดี๋ยวถ้ามึงมาห้องนี้ได้กูโกรธ คือเด็กผมกากจนมันไม่ generate ก็ไอ้กล้วยแล้วอะ lockpick ก็ยังไม่ generate ให้เลย ห้อง20ห้องมืดแล้วกูเลื่อนกล้วยแตกโอ้ มันมีใครตายเพราะกล้วยใน Doors ไหม อู้ yes คุณตายโดย banana โอ้โห พระเจ้าช่วย มาเอ้ย ผมออกไปหาคนแบกก่อน แม่งเอ้ย Holy shit กูตายเพราะกล้วย มันมีใครตายเพราะกล้วยในเกม Doors ไหมเนี่ย โอ้ shit แจ็คเขาไปตายเจฟ the คิว เจฟ the อิลเลอร์ พูดว่าคิวไม่ได้เดี๋ยวติด ผมพูดคำว่าไอ คิวไม่ได้เดี๋ยวไม่งั้นมันติดเหลือง ต้องพูดว่าคิวต้องพูดว่าคิวเอ้ยต้องพูดว่าจิว เออพูดว่าอะไรก็ช่างอ่ะเจฟ the Jewelers ทำไมกูรอดจากเจฟ the Jewelers รอดจากแบบเจฟ the Jewelers รอดจากไอ้ รัฐที่มีหลาย skin รอดจากทุกอย่างแต่กูมาตายเพราะกล้วย อนาถไหมผู้ชม กูโคตรอนาถตัวเองเลยยัดแม่ คลิปนี้คำหยาบล้วน คลิปนี้เอาฮา คลิปนี้เล่นเอาหัวร้อนหรือเล่นเอาอะไรวะเนี่ยคุณแจนนะผมรู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ตึง ตึงตึงตึงรวมกันเป็น101ตึงตึงแต้วตึงแต้วตึงแต้ว เอาล่ะ รอบนี้ generate อย่า generate ให้โหลดกล้วยให้กูได้แล้วโอ้โหไฟแช็ก2อัน ว่าทำไมแสงอะไรวะเนี่ยไฟแช็กต้อง2อัน โอ้ยโอ้ยเนาะ กูเริ่มรำคาญอายละ โอ้แล้วไฟแช็กอีกแล้วเฮ้ยเงิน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 ก้อนโต โอ้โหแล้วห้องด้านหน้าโอ้โหอาย โอ้แล้วกูลื่นกล้วยกล้วยไม่ generate อีกแล้วโอ้แล้วลื่น2อันติดเลย เออกูลื่นกล้วยตายอีกแน่นอน เดี๋ยวนะกูเลื่อนกล้วยตายอีกรอบนะมึงเอ้ย เกิดอะไรขึ้น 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 มีตัวอะไรมา เฮ้ยมา แตกแตกแตก นี่น่าจะเป็นรัดปกติ โอเคตรงนั้นมีกล้วย แต่กล้วยไม่ generate ให้เห็นเลยเนี่ย โอ้โหลื่นยับยับ กูลื่นกล้วยตาย คือมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกวะกับคนโอ้ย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  เดี๋ยวนำให้ นำอะไรวะเนี่ยกูไม่เห็นอะไรเลยไฟแช็กมีไว้ทำไม กูตายอาย โอ้แล้วแม่งหัวเราะใส่กูอีกเอ้ยเกมตะไลเอ้ย อีกคนนึงอะ เออเดี๋ยว โอเครัดธรรมดา โอ้แต่ตายยับกันเลย ต้องวิ่งกลับทางเดิมทำไมล่ะเฮ้ย โอ้โหดูศพมันสิ ตายอย่างอนาถ ตายบนไม้แขวนเสื้อ อ๋อเดี๋ยวแชทแม่ค้า เติม Dead by Daylight โอ้ยตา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 ยวันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะแนะนำ คลิป อะไรสักอย่างนั่นแหละเดี๋ยววันนี้อาจจะลง2คลิปเลยคือคลิปดอกับคลิป ของอะไรอันนี้ ไม่บอกเอาของอะไรไม่สปอย อี โอเคตามสัญญาไม่ห้อง50ไม่หยุดครับพี่น้อง ไม่ห้อง50กูไม่หยุดครับ มาไม่ห้อง50กูไม่หยุดครับ เอาดิ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าใจอย่าเกแถวนี้อย่าเกแถวนี้น้องวาว อย่าเกแถวนี้อู้ด่าเป็นโกคุ อย่าเกแถวนี้น้องวาวปล่อยกูไป ปล่อยกูออกไป ก็หลายๆคนคงจะได้ยินข่าวของ เฉียโปแมวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้แมวที่มอบเสียงหัวเราะให้กับเราในเมื่อ9ปีที่แล้ว ซึ่งผมอายุแค่4ปีไม่น่าได้ดูหรอกผมมีโทรศัพท์ตอนสักประมาณ10ปีนี่แหละ ไม่สิผมมีโทรศัพท์ตอนสักประมาณ15นี่แหละ หุย กูมีโทรศัพท์ตอน12เอ้ย11ตอนอยู่ป.5 โอ้ผมมีโทรศัพท์ตอนป.5 นั่นแหละประมาณนั้นเอาล่ะกุญแจนั่นแหละเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวทองแม่งเก็บไปแล้ว กูกลัวอายโอเคไม่มี เดี๋ยวกูโลภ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  ปึ๊บอาย โอ้โหแล้วกล้วย แล้วรัดเสือกมาอีก คุณจำคอมโบผมไว้เลยนะ ล็อกพิกกับอันนี้ ยูเดสโอ้โหแล้วกูลื่นกล้วยกล้วยไม่เจตเลอีกแล้ว แล้วกูออก กล้วยมันบอเจตเลอีกแล้วอะเอ้ย สวยบันเทิงเว้ย โอ้ ว่าในห้องนี้ได้ลื่นกล้วยกันยาว เอ๊ะ เอ๊ะอ๋อนี่ไง เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่ประตูนี้ <laughs> น่าจะเป็นนี่เป็นประตูข้างล่าง มาอีกแล้ว แล้วห้องข้างหน้าก็ไม่ใช่ประตูดี แล้วกูจะเข้าทำไม เข้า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  โอ้ไม่นะเพื่อน นายไม่น่าเลย โอเค ผมต้องฉายเดี่ยว ผมต้องฉายเดี่ยวละ โอ้โหกูจะหัวร้อนกับกล้วยนี่เลยแดเอ้าสวัสดี กูนึกว่ามึงตายแล้วสิ เราฝ่าฟันด้วยกันอะไรมันมากมาย ทำไมเธอถึงมาจบแบบนี้หัวสวาย ทำไมกัน อ้าว กูหัวร้อนเพราะกล้วยโอ้ เชิงครับพี่น้อง กูหัวร้อนเพราะกล้วยเย็ดแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้า เอาแม่งที่บล็อก โหแล้วเสือกเป็นห้องมืดแต่ฟ้าผ่าโอเค ฟ้าผ่าแสดงว่ารัฐจะมาแล้วดิ ฮะ ฮะสปิด กูหัวร้อนแล้วกูออกเขาไม่แป๊บนึงเด้อสู หัวร้อนกับกล้วยแล้วโอ้บักห่าแดกบอดมึงเอ้ย ออกเข้าใหม่ว่ากล้วยจะ generate ให้นะ2 นาทีกูตายไปแล้ว30คลิปเดียวกูตายไป3 รอบโอ้ shit โอ้หวัดดี ตัวกูอยู่นี่ Hey guys Oh hey guys ใครก็ได้คนพวกนี้ออกไปดิ เฮ้ย เฮ้ยแล้วจะยืนดูทำไมอ่ะไม่มาด้วยกันอ่ะ มาเร็วสิ มาเร็ว ไม่มาวะเล่นโอเคฉายกัน3 คนก็ได้ คือในการเล่นเกม Doors นี้เป็นการเล่นเกม Doors ที่สุดในเดือนนี้เลยเพราะนี่คือเดือนเมษายนหน้าโง่ โอ้วันที่1 เมษายนหน้าโง่โอ้ช่างแม่งละโอเคมารอบนี้กูจะไม่ซื้อ lockpick จะซื้อแค่ไฟแช็กก็พอ มา กูจะซื้อแค่ไฟแช็กละ แล้วก็ฆ่าไปเลย เพราะกูไม่อยากอันนี้ผมจะ speedrun ละกูไม่สนแล้วเพื่อนๆจะเป็นยังไง อ้าวแล้วกูได้เสือกได้ไฟแช็กเพิ่ม เอาไม่กูซื้อมาผิดอันกูซื้อ lockpick เฮ้ยแต่ lockpick เอาล่ะเปิดประตูทีไรผมจะก้มละ เฮ้ยเอ้ยกล้วย โอเคอย่างน้อยกล้วยกระโดดละ โอ้โหแล้วกูลื่น2 อันติด อย่างน้อยกล้วยกระโดดให้ผมเห็นละ นั่นไงกูเห็นแล้วอันหนึ่ง แต่รอบนี้ไม่ได้แอมกูหรอก แน่ มันมาละ ต้องรอบนี้ต้องให้แบบใกล้มากเลยอะในโหมดเนี่ย ต้องใกล้แบบใกล้มากอะมันถึงจะเนี่ยมัน เราถึงจะเข้าไปได้แบบปลอดภัยอะ ต้องถึงแย่งกูเปิดตู้อยู่ได้โว้ยเอ้ย ฉายเดี่ยวก็ไม่ได้เพราะไม่น่าไหว ฉายคู่ก็โดนเพื่อนแย่งตู้หมด ห้องมันไม่โหลดสีให้กูกูเกลียดโอ้ย นายเพื่อน ด้านล่างกูเอง อย่าเปิดประตูนะเชียวนะ ได้เนี่ย ไอ้นี่วิ่งกลับเลยเว้ย มึงจะวิ่งกลับกันทำไมเนี่ยเฮ้ย โอเคทุกคน กูรู้สึกว่ากูเริ่มหัวร้อนแล้ว หัวผมอุ่นละเดี๋ยวถ้าคลิปนี้มันไม่ไปถึงห้อง50สักทีเดี๋ยวผมจะค้างไว้ที่ห้อง เดี๋ยวผมจะค้างไว้ที่ห้องล่าสุดที่ผมตายแล้วกันผมจะนับห้องตัวไว้ตลอด แต่ตอนนี้คือกูหัวร้อนกับ super hard mode เหลือเกิน เดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งไปเอากูด้วยสวย
นี่จะเป็นที่เรียนผมนะ โอ้มีคนโทร มาแป๊บนึงนะผมขอหยุดอัดคลิป
โทรมาถูกจังหวะเหลือเกิน ผมรู้สาเหตุที่ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เล่นเกมกันในคอมละ เอาแล้วกูไม่มีปุ่มย่อด้วยประเด็น เกมตะไลไฟลุกนี่เล่นกูแล้ว นี่ไง กูเล่นบนมือถือ อะไร เฮ้ยอย่ามายุ่ง นี่ไงปุ่มย่อมาละ เดี๋ยวกุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่ โอเค perfect เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้กุญแจแล้วกูได้กุญแจแล้ว อย่าไปหยิบอันนั้นนะ มาได้กุญแจละได้กุญแจละ ได้กุญแจละ สวย ต้องเลี้ยวขวา โอ้ยรถ TikTok ผู้ติดตามเยอะกว่าในอันนี้อีก แต่แม่ง เอาละถ้าใครขัดใจกับการพูดของผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ผมน่าจะขอโทษไม่ทันแล้วแหละเขาน่าจะปิดคลิปกันไปก่อนแล้ว ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็แฮชแท็กหัวร้อนให้หน่อยนะ คือห้องที่โอ้ ห้องที่4แล้วแม่งเป็นห้องที่หัวร้อน โอ้โหโอ้โหทั้งไอทั้งเจฟ the Killer ทั้งไอทั้งเจฟ the Killer โว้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  shit โอ้ใจเย็นน้องบ่าว โอ้แล้วลัดเสือกมาอีก มันโคตร combo เลยเจฟ the Killer ไอเจฟ the Killer แทงกูเลือดเหลือ 75% ไอตีกูอีก 50 อีก 5% แล้วรัดแม่งเสือกมาอีก 5% โอ้ แล้วแม่งตายกันตั้งแต่เจฟ the Killer เลยเหรอวะเนี่ย กูชักจะไม่ไหวกับเกมแล้ว วู้กูจะเป็นบ้ากับเกมนี่แล้วโอ้นี่20 นาทีแล้วเนี่ยกูอัดมาเนี่ย กูชักจะบ้าแล้วกูจะเป็นบ้าแล้วกูอยู่ กูไปได้ยังไม่ถึง10 ห้องเลยโอ้เจ็ดแม่ เฮ้ย กูไปยังไม่ถึง10 ห้องเลยกูเจอ combo นรก เช็ดเค กูเจอ combo นรก ไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นน่ะ ช่างแม่งแล้ว speedrun ละกูไม่อยู่ละ กู speedrun ละกูไม่สนแล้วเอ้ยเดี๋ยวเอาไงมา <laughs> บอกไม่สนอะไรกูยังสนกันอยู่ อ่ะผมจะไปด้วยความใจเย็นๆละ ห้องข้างหน้ามีอะไร โอ้ใหญ่ไป เอ๊ะทำไมประตูนี้อ๋อล่อง โอเคโดนมาติดเดียว โอ้ยโดนมา2ติด อือหือ กล้วยในห้องนี้ยังมีเอ้าแล้วกูได้กุญแจโอ้เพื่อน คุณ อสูรข้างขึ้นเรนโงคุ อสูรข้างขึ้น โอ้มึงก็อย่าลื่นกล้วยกันสิ มาแล้ว โอ้ยเนาะ เด็กสมัยนี้เนี่ยห้องที่6เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนี่รัดธรรมดา ไม่ต้องกระพริบหรอกกูรู้ แต่ตอนนี้คือกูไม่รู้ว่ากูอยู่ไหน ชิปหายแล้ว